วันนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าเตรียมของไป training ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ อย่างที่เห็นเราก็จะเตรียมไมค์เตรียม setup ของ Smaart แม้แต่โปรแกรมของ Adamson นะครับ ตอนนี้เราเตรียมกันหลายอย่างเลยเซตพร้อมระบบที่สำคัญตรงนี้เราเอา eRack ไปโชว์ด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ training Smaart 8เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับ สิ่งหนึ่งที่เรามาเข้ามา training เนี่ยเราได้ training จากตัวแทน ของแบรนด์นี้โดยตรง ผมคิดว่าข้อมูลค่อนข้างน่าจะชัดเจนที่สุด และอีกอย่างหนึ่งเราก็สามารถจะ ถามได้ทุกปัญหาทุกคำตอบ เขาก็จะพยายามให้คำตอบเราให้กระจ่างที่สุด
ที่ผ่านมาก็รู้แต่ว่าไม่ได้รู้จากตัวแทนหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่จะมาให้ความรู้เองจริงๆถูกต้องไหมครับ คิดเหมือนกันไหมครับ
ครับ ที่ผ่านมาถามว่ากับผลิตภัณฑ์ Smaart Light เราก็ใช้อยู่ สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือเราเชื่อว่า ผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเนี่ย ประสบการณ์หรือวัตถุประสงค์การใช้งาน ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่โดยตรงจากผู้ผลิตอยู่แล้ว ซึ่ง มันก็เลยทำให้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ตรงวัตถุประสงค์ของการสร้างเครื่องมือขึ้นมาที่สุดนะครับ วันนี้เราก็ได้ประโยชน์มากได้วิธีคิดที่เป็นวิธีคิดจากทีมงานของตัวแทนจริง ๆ นะครับ เราก็เชื่อว่าเป็นประโยชน์ในการใช้งานได้อย่างถูกต้องในต่อไป
อยากพัฒนาตนเองนะครับในเมื่อ มีโอกาสแล้วบริษัทนี้ก็ เห็นในเว็บนะครับมีความเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ หลังจากที่เข้าอบรมก็ไม่ผิดหวังครับ ได้รับความรู้มากมายเลย
ได้ประโยชน์เยอะมาก ก็ได้ความรู้ ได้ใช้เครื่องมือให้มันถูกต้องตามความเป็นจริงนะครับ ได้ เทคนิคอะไรเยอะแยะครับ
ก็สำหรับคอร์ส Smaart Training Program นะครับผมก็เป็นช่วงเวลา 2 วันที่ ผมว่าได้ประโยชน์มาก ๆ เลยทีเดียวครับ จากคนไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ก็สามารถมาเรียนได้เช่นกัน เพราะว่าของโปรแกรมนี้ปูพื้นฐานให้กับทุกคนครับผมเริ่มตั้งแต่ต้นเลย เริ่มตั้งแต่พื้นเลยดีกว่าครับผมแล้วก็มีการลงมือปฏิบัติจริงนะครับ กับ system จริง ถือว่าเป็น 2 วันที่คุ้มค่ามากๆครับผมแล้วก็สนุกมากเช่นกันครับ
ครั้งหน้าอยากให้เรานำความรู้และเครื่องเสียงดีๆไปที่จังหวัดไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่